จระเข้ตัวนี้นะครับก็อยู่ละแวกนี้ มาหลายปีแล้วนะครับแต่ตอนที่เขาไม่มีไข่ก็ไม่มีความดุร้ายชนิดที่ น่ากลัวนะครับปรากฏว่าจระเข้เนี่ยนะครับ ได้มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับติดกับถนนเลยนะครับ แล้วก็มาวางไข่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดที่ประชาชนสัญจรไปมานักท่องเที่ยวไปมาตลอดนะครับดังนั้นทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดนะครับก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยก็เลยได้ประสานนะครับไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองนะครับประสานวิจัยประมงน้ำจืดของนครสวรรค์นะครับทางหน่วยงานของกรมประมงนะครับซึ่งก็มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของจระเข้โดยตรงนะครับนำจระเข้ตัวนี้นะครับไปกักขังไว้เป็นการชั่วคราวนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เขาจะมีการหวงไข่ของเขานะครับก็มีการดุร้ายมากหลังจากที่เขาลดความดุร้ายออกมาแล้วเมื่อถึง เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับก็จะได้หารือกันนะครับในรูปแบบของที่จะนำจระเข้ตัวนี้นะครับกลับมาปล่อยที่เดิมต่อไปนะครับ
ครับตามคำสั่งกรมประมงนะครับได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงจืดนครสวรรค์และศูนย์วิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตรนะครับในการรวบรวมจระเข้ของกลางทั้งหมดนะครับให้มารวบรวมไว้ที่สองศูนย์นี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาที่ศูนย์นครสวรรค์เป็นหลักเพราะว่าเรามีบ่อสำหรับมีใครเอามาฝากไว้เก็บแล้วก็ดูแลให้อาหารนะครับ ไข่ที่เราเก็บจากวันที่สิบสองเนี่ยนะครับก็จากการดูแล้วก็เจ้าหน้าที่มีความชำนาญเรื่องการฟักไข่จระเข้ก็เพราะว่าไข่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีเชื้อคือพูดง่ายๆคือไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับก็เป็นไข่ที่ไม่สามารถที่จะฟักออกเป็นตัวได้
การดำเนินการในเรื่องนี้นะครับได้รับกำชับจากท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับกำชับว่าการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้เป็นไปตามหลักวิชาการนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวจระเข้เองนะครับและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับสำนักสิบสองก็รับนโยบายนี้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดครับผม